สวัสดีครับก็วันนี้ผมจะมา รีวิวนะ สี Crack Paint นะครับของ Greenstuffworld นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับสีแรกก็คือ Badland นะครับ สีที่ 2 นี่Mojave Mock Crack Mud Crack นะครับ ส่วนสีที่ 3 ก็คือ Martian Earth นะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะใช้ตัว นี่ สีเหลืองแล้วกัน ผม อ่านชื่อยากนะครับ ทาเบสให้ดู นะ ผสม นี่สีมันก็จะออกมาเป็นเหลวๆแบบนี้ นะครับ ก็ทาเบสไปเลย นะ ทาตามเบสของ โมเดลไปเลยมันก็จะเป็น เหลวๆแบบนี้ นะครับ ก็ทาให้มันทั่วๆ โอเค เราทาเสร็จ2ตัวเรียบร้อยนะครับ ล้างพู่กันก่อน เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวพื้นมันก็จะแตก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 ไปนะครับ เดี๋ยวเรารอ เวลาก่อนเนาะแล้วจะกลับมาดูกันว่าเป็นยังไง ครับอันนี้ก็ครบ15 นาที แล้วนะครับ มันก็ จะเป็น ลักษณะแตกๆแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเห็นเป็นแบบ สีมันไม่ครบอย่างเงี้ยเราก็มาทาเพิ่มเติมได้เนาะแต่ผมไม่ทานะครับเพราะว่าผมจะเอา ทำให้มันมีมิติมากขึ้นด้วยการใส่ก้อนหินใส่พวกหญ้า อะไรเพิ่มเติมไปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูสีอื่นกันเนาะ ว่าเวลาผมตกแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสีตัวอย่างนะครับของ ตัว Martian Earth นะครับ เห็นไหม มันจะมี รอยแตกๆหลังจากที่ทาลงไปนะครับอันนี้เอานิ้วถูได้นะนี่ไม่เป็นไรไม่หลุดนะครับ เห็นนะครับไม่หลุดนะ อันนี้สี Martian Earth นะครับ มันก็จะเป็นประมาณ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองก็จะคล้ายๆกับ พื้นดินธรรมดา นะครับ โอเคก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับก็สามารถสอบถาม ทางเพจได้นะครับก็จะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับก็ใช้ง่ายดีนะครับไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ครับผม ก็จบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ